สวัสดีครับ คลิปนี้ KPG จะพาทุกคนไปสำรวจเมือง Christchurch กันครับ ว่าบรรยากาศของที่นี่จะเป็นยังไง และมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ ข้างหลังเนี่ยครับเดินจากโรงเรียน LSNZ มานะก็จะมีคนต่อแถว ตอนแรกก็ ไม่รู้นะครับว่าคนเขาต่อแถวกันเพราะอะไรหรือมาทำอะไรกันนะครับ แต่เราจะเห็นว่าแถวตรงนี้เนี่ยคือคนมาต่อกันเพื่อ ขึ้นนะครับ tram นะครับ เป็นไอ้รถรางประจำเมืองเนาะ ก็เขาจะมาต่อแถวกันตรงนี้นะครับ เป็นหัวมุมถนนที่ เลยโรงเรียน LSNZ มานิดเดียวเองนะครับ คนก็มาต่อแถวขึ้น tram เป็น city tour กันครับ ใกล้ๆตรงที่ขึ้น tram หนึ่งจริงมีอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ Christchurch เลยก็คือ Riverside Market นะครับ ก็จะเป็นเหมือน ตลาดนะที่มี อาหาร local ขายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ Riverside Market เป็นยังไงครับ เริ่มจะหิวแล้วเนี่ยยังไม่ทันได้ไปอีกโรงเรียนหนึ่งเลยนะครับ ก็ โดยรวมๆแบบ cover เอ้ย judge city by its cover นิดนึงเนี่ย เพราะว่ามาอยู่แบบสั้นๆเนาะก็คิดว่า Christchurch นี่ มี ความเป็น เมืองที่มีวัฒนธรรมที่ หลากหลาย แล้วก็มีศิลปะมีความเป็น local อยู่ในส่วนหนึ่งของเมืองเนี่ยมากกว่า ที่ออกแลนด์นะครับ นี่เป็นบาร์นะครับ นี่ขาย Mediterranean food นะครับ เป็นวัตถุดิบอาหารต่างๆ นี่นะครับเดินลงมาเรื่อยๆจากที่ Riverside Market เนี่ยก็จะเจอห้างนะครับSouth City Shopping Center นะครับ ก็จะเป็น แหล่งรวมช้อปปิ้ง ร้านต่างๆนะครับ ให้เรามา เดินได้แล้วก็จริงๆเมืองมันเนี่ย ถ้าเดินลงมาเรื่อยๆนะมันก็จะมีวิวภูเขาด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในย่าน Central Riccarton นะครับ ก็เป็นย่านที่ขยายออกมาจากตัวBusiness District ของ Christchurch เนอะซึ่งวันนี้นะครับได้มาทานปาท่องโก๋ยักษ์นะครับ ที่ร้านนี้เลยครับ เชียงไฮ้ Restaurant นะครับ ใครที่มา Christchurch นะครับ อยากแนะนำให้ลองมาร้านนี้กันนะครับปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ที่อร่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายหน้าร้านให้ดูครับ แล้วเดี๋ยว insert รูปของอาหารที่เราทานไปให้ดูครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Westfield Riccarton นะครับ เป็น mall ขนาดประมาณ 2 ไม่เกิน 3 ชั้นนะครับ ใครที่อยากมาช็อป เสื้อผ้าของกินของใช้นะครับ ก็มา ได้นะครับ ก็คือนอกจากอาหารที่หลากหลาย เมื่อกี้แล้วนะครับก็มีห้างตรงนี้ด้วย ที่สามารถจะมาเดิน ดูของแล้วก็ช้อปปิ้งกันได้นะครับ ในย่าน Riccarton ของ Christchurch
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนอกเมือง Christchurch กันครับ ว่าธรรมชาติของที่นี่เป็นยังไง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาทัวร์สั้นๆที่เมือง Christchurch ใครสนใจที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษที่นิวซีแลนด์ก็สามารถติดต่อพวกเราได้ที่ KPG Overseas เลยนะครับ